โอเคนะครับกรรมการเป่าพร้อมแล้วทีมริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟในลูกแรก 0-0 มาที่โบรีมาที่ริมคลอง ริมคลองลูกนี้ผ่านไปได้ บูโบรี บูโบรีริมคลอง เอาละครับริมคลอง3จังหวะแล้ว โบโบรีก็ เน้น หยอดลูกนี้โอ้โห หยอดได้สวยนะครับสำหรับริมคลอง 1-0 ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับสำหรับ ริมคลองมาที่โบโบรีโอ้ยังตกลงกันไม่ได้ว่าใครจะเอา 2-0 ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ริมคลองบอกว่าเดี๋ยวเอารวดเดียวเลย20แต้ม มาที่โบโบรี โอ้โหลูกนี้ไม่ทันนะครับสำหรับริมคลอง 1-2 บูโบรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บูเบอรี่เสิร์ฟมาแล้วมาที่ริมคลอง เอาละครับริมคลองตบเบาๆลูกนี้ บูเบอรี่ยังได้อยู่มาที่ริมคลองอีกครั้งหนึ่งริมคลองผ่านไปบูเบอรี่ บูเบอรี่ ริมคลองมาที่ริมคลองพยายามเล่น3จังหวะนะครับโอ้โหตบลูกนี้พลิกนิดไปเลยได้สวยนะครับสำหรับริมคลอง 3-1นะครับเห็นได้ข่าวว่าไปอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ไปฝึกที่ญี่ปุ่น ริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟได้ดีนะครับมาที่บูโบรี่ บูโบรี่ริมคลอง เล่น3จังหวะได้สวยนะครับสำหรับริมคลองโอ้โหบูโบรี่ลูกนี้ ไม่เข้าใจกันนะครับบูโบรี่ 4-1ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ วันนี้ก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดีนะครับไม่ร้อนมาก แล้วก็ฝนน้องฝนก็หยุดตกนะครับ มาที่ริมคลองเอาละครับริมคลองตบลูกนี้ มาที่ ริมคลองโอ้โหลูกนี้ รับสลับไปนะครับ 2-4 โบโบรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ริมคลองไปปรับ กลยุทธ์มาดีนะครับเล่น3จังหวะตลอดนะครับถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะครับ เอาแน่นอนไว้ก่อนบูโบรีลูกนี้โอ้โห 5-2นะครับริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับ ได้โค้ชดีนะครับริมคลอง โอ้โหรับ โบโบเรลูกนี้ มาที่ เสิร์ฟโอ้โหแรงไปหน่อยนะครับสำหรับริมคลอง3-6โบโบรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ สงสัยกินข้าวไป2 ชามนะครับแรงเยอะ มาที่ริมคลองโอ้โหริมคลองลูกนี้ ติดไกลนิดนะครับเล่นยาก4-6 4-6นะครับโบโบรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่ริมคลองโอ้โหลูกนี้ ติดนิดไปหน่อยนะครับเล่นยาก5-6โบโบรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับริมคลอง ออกมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวสั่งไว้แล้ว เอาละครับมีการเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับริมคลอง5-6บูโบรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้ เสิร์ฟดีนะครับ6-6ตามมาแล้วนะครับสำหรับบูโบรี ยังได้อยู่สำหรับริมคลอง บูโบรี ออกนะครับลูกนี้7-6ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟได้สวยนะครับพลิกนิดนิดหนึ่งแล้วก็ลงไป8-6สกินเลยสกินเลย โอ้ โหโบโบรีรับลูกนี้ ฉลับลงไป9-6ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อย่าดมอย่ามองปากันได้นะครับนักกีฬาโอ้โหลูกนี้7-9ดัง ได้อยู่สำหรับริมคลอง ตกเบาไปหน่อยนะครับลูกนี้8-9ไล่มาแล้วนะครับสำหรับบูโบรี่ ก็ถือว่าพัฒนาดีขึ้นมากนะครับบูโบรี่ ลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ10-8 แต่ละทีมนะครับต้องพัฒนาในเรื่องของการเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟผ่านก็ถือว่า โอเคนะครับเสิร์ฟไม่ผ่านก็เสียแต้มไปนะครับฉะนั้นการเสียแต้มในขณะเสิร์ฟก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะทำให้ทีมชนะได้โอ้โหลงลูกนี้9-10 นะครับ9-10 บูโบรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ก็ผลัดกัน ลุกผลัดกันรับนะครับมาที่ริมคลอง บูโบรี ริมคลอง ริมคลองตบลูกนี้เอาแล้วครับเตรียมพร้อมที่จะเล่นนะครับ มาที่ริมคลองอีกครั้งหนึ่ง ริมคลอง บูโบรี ริมคลอง ตบลูกนี้โอ้โหออกกลางไปเริ่มหัดตบได้บ้างนะครับไม่ต้องกลัวออกนะครับ11-9แรกๆเราต้องหัดก่อนนะครับหัดตบถ้าไม่หัดนี่ไม่กล้าตบนี่โอกาสที่จะตบเป็นนี่น้อยนะครับ อายปัญญาก็พอมีลูกนะครับ ลูกนี้ยอดเบาๆสำหรับบูโบรี่ริมคลองผ่านไว้ก่อนบูโบรี่โอ้โหช่วยกันดีบูโบรี่ริมคลอง มาที่ริมคลองผู้ลงนะครับบูโบรี่ไม่มีใครไปรับนะครับลูกนี้12-9เท่าไหร่นะครับ12โอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ13-9ริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้ มาที่บูโบรี่ ริมคลอง เอาละครับริมคลองกระบวนการดีสาม จังหวะตลอดนะครับริมคลอง ไปซ้อมมาดีทีมเวิร์กดีนะครับทีมเวิร์กดีเทคนิคดีนักกีฬาพร้อมก็โอกาสชนะมีสูงนะครับ มาที่ริมคลองกันต่อ14-9จัง ได้อยู่สำหรับบูโบรี่ลูกนี้โอ้โหทำได้ดีนะครับบูโบรี่ลูกนี้10-14บูโบรี่จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้าง โอ้โหเสิร์ฟติดนิดเบาไปหน่อยลูกนี้15-10นะครับ เหมาไปเลยเพื่อนบอกเหมาไปเลยมาที่บูเบอรี่ ก็เปลี่ยนตัวนะครับริมคลอง 16-10 เหนื่อยเหนื่อยเมื่อยเมื่อยไปเรื่อยเวียนหัวนะยกมือได้นะครับนักกีฬา 16-10 ริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่บูโบรีมาที่ริมคลอง ตบลูกนี้ยังได้อยู่มาช่วยทันไหมเพื่อนช่วย <laughs> เพื่อนมาช่วยไม่ทันนะครับลูกนี้เอาละครับ 11-16 ยังทันไหมสำหรับบูโบรี เอาละครับเสิร์ฟมาแล้วสำหรับ บูโบรีริมคลอง บูโบรี ริมคลองเอาละครับริมคลอง ผ่านไปก่อนบูโบรี12-6 12-6มาที่ จังได้อยู่ มาที่บูเบอรี่ โอ้ลูกนี้ลงนะลงใช่ไหมครับลง <laughs> 13-16ตามมาแล้วนะครับสำหรับบูเบอรี่3คะแนนเท่านั้นทำ ใจเย็นๆนะครับ โอ้โห ก็บอกว่ากำตามดันนะครับนั่งเซล <laughs> ซิมครองเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับรับสลับออกหลังไป 18-3 18-13 ริมคลองจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บูโบริทำได้ดีนะครับริมคลองมาที่บูโบริครั้งหนึ่ง ลงไปในแดนหลังมาที่ริมคลองเอาละครับริมคลองบูโบริ มาที่ ริมคลองตั้งได้สวยนะครับ3จังหวะ บูโบริจังหวะ1จังหวะ2ผ่านไปก่อนมาที่เบิร์มคลองนะครับริมคลองก็ช่วยกันดีนะครับลูกนี้ยังได้อยู่โอ้โห มือเดียวค่อนข้างที่จะไม่แน่นอนนะครับ19-13 19-13 ริม คลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟได้สวยลูกนี้ ว่าอย่าลุกขึ้นนะครับเดี๋ยวตุงหัว 20-13 นะครับริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บูเบอรี่ยังได้ริมคลองมาที่ริมคลองขึ้นลูกนี้โอ้ บอกแล้วว่าต้องกล้าขึ้นนะครับ 21-13 นะครับต้องกล้าขึ้นบ้างนะครับ เวลาขึ้นตบระวังเชือกหลุดนะครับ 21-13 ริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาละครับมาที่ช่วยกันได้ไหมริมคลองมาบูเบอรี่ ริมคลองจังหวะ3ขึ้นตบลูกนี้โอ้โหทำได้ดีนะครับแต่ยังได้อยู่สำหรับบูเบอรี่มาที่ริมคลองอีกครั้งหนึ่ง ริมคลองตั้งติดเน็ตไปหน่อยลูกนี้เล่นยากนะครับ 44-21 นะครับบูเบอรี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟ โดนบนบอลไปหน่อยนะครับ 22-14 ริมคลองเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยัง โอ้โหลูกนี้ 23-14 นะครับเสิร์ฟดีสำหรับริมคลอง เอาละครับเหลือ2ลูกเท่านั้นสำหรับริมคลองจะทำได้ไหม เบาไปหน่อยนะครับสำหรับริมคลอง 15-23 บูบูเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาจิ ริมคลองตบลูกนี้ได้สวยแต่ยังได้อยู่สำหรับบูโบรี่ บูโบรี่กลับมาได้ริมคลองบูโบรี่เอาเลยครับผ่านไปได้บูโบรี่ริมคลองริมคลอง บูโบรี่ ออกกลางไป 24-15 One point one ชิคเลต one เกตมาแล้ว เอาละครับเสิร์ฟมาแล้ว โบโบรี ริมคลอง ริมคลองตบลูกนี้ ยังได้อยู่สำหรับบูโบรีมาที่ริมคลองอีกครั้งหนึ่งริมคลองงัดไปได้ โบโบรี โบ เอาใหม่นะครับลูกบอลเก่า One point one ชิคเลต โอ้ 16-24 นะครับก็ยังคง one point เหมือนเดิมนะครับ โบโบรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ 16-24 ยังได้อยู่สำหรับริมคลองเอาละครับลูกนี้งัดไปยังช่วยกันได้ โบโบริมคลอง ริมคลองโอ้โหวิดลูกนี้ 17-24 ริมคลอง ลูกนี้เอาแล้วโบโบรี่โอ้ 25-17 นะครับในเซตแรกนะครับ